ที่รักทุกท่านนะครับตลอดจนประชาชนที่ติดตามการประชุมคอรอมอในแต่ละครั้งในวันนี้ด้วยนะครับก็มีหลายเรื่องที่ผมอยากจะกลับไปให้ทราบก่อนนะครับเรื่องแรกคือในเรื่องของการทํางานในปัจจุบันนั้นเราได้มีการปรับปรุงวิธีการทํางานของรัฐบาลของคอรอมอและของหน่วยงานนะครับโดยให้มีการติดตามกำกับดูแลเพิ่มมากขึ้นล้วทํางานนอกจากการฟังก์ชันแล้วยังเป็นงานในเรื่องของการบูรณาการด้วยในเรื่องของมาณโครงการ พยายามในเรื่องของการสื่อสารสองทางการจัดทำโครงการนั้นทำจากบนลงล่างที่เรียกว่าท็อปดาวและบอเท้าอัพขึ้นมาด้วยคือรับฟังเสียงประชาชนมีความต้องการอะไรขึ้นมานะครับแล้วก็ปรับให้มันตรงกันซะ,ะหลายอย่างรัฐบาลจะทําในเรื่องของโครงสร้างหลักๆนะครับความเชื่อมโยงหรือการบริการกฎหมายต่างๆให้สามารถเป็นการได้ในส่วนข้างล่างทําขึ้นมาก็เป็นเรื่อง,องความต้องการของประชาชนขึ้นมาแล้วก็ทําให้มันต่อเนื่องให้เกิดความยั่งยืนเกิดขึ้นมา รัฐบาลยินดีนะครับรับข้อมูลต่างๆทั้งหมดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องกระตุน้นทั้งส่วนราชการต่างๆข้าราชการทุกคนนะครับให้มีการตรวจง,งานมีการติดตามประเมินผลนะครับในเรื่องไหนก็ตามที่เป็นเรื่องของการร้องเรียนการทุจริตก็ต้องเข้าไปตรวจสอบนะครับเพราะเราจะทําโครงการงบมาเป็นจำนวนมากในแต่ละปีนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีความรับผิดชอบในแต่ละดับไม่ว่าจะส่วนกลางส่วนภาคส่วนท้องถิ่น แล้ววันนี้ผมให้ความสำคัญกับท้องถิ่นมากเพราะเป็นตัวที่เกี่ยวข้องประชาชนโดยตรงนะครับรัฐบาลก็ดูแลาาแทุกภาคส่วนนะครับความเป็นความรับชอบโดยภาพรวมอยู่แล้วเรื่องต่อไปในเรื่องของที่เรื่องที่น่ายินดีนะครับเมื่อเช้าก็ได้พบกับสมาคมกีฬาบแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับได้เข้ามาของคุณรัฐบาลในการสนับสนุนให้มีการแข่งขันแบดมินตันสามรายการระดับโลกนะครับวันนี้ก็เป็นผลดีต่อชื่อเสียงของประเทศของเรา ที่สามารถจัดการแข่งขันกีฬาระดับโลกได้ในช่วงที่มีสถกกานโควิดอยู่นะครับแล้วก็หลายอย่างที่ต่างประเทศก็จะนําไปเป็นแบบอย่างในการแข่งขันกีฬาต่อไปในช่วงสถกกานี้นะครับก็ถือว่าเป็นชื่อเสียงของประเทศไทยนะครับในการสามารถเนินการให้ทุกอย่างมีความสําเร็จเรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยจากสถกกานโควิดด้วยนะครับก็ขอบคุณนายกสมาคมแบบมินตันแห่งประเทศไทยและผู้ที่อยู่ข้องโดยทุกคนนะครับรวมความรวมความไปถึง ส่วนการต่างๆศูนย์โควิดต่างๆเข้าไปช่วยเหลือดูแลในส่วนตรงนี้ด้วยขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับเรื่องต่อไปเรื่องสารรา,สารเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับก็เพื่อทราบนะครับดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนมาการาคม2564อยู่ที่รดับ83.5นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับทุกอย่างมันก็ลดลงแล้วก็จะดีขึ้น ลดลงก็ลดลงอย่างช้าๆผมเคยกลับเรียนไปหลายครั้งแล้วนะครับการส่งออกรถยนต์ขยายตัวนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจก็แนวโน้มปี64นะครับก็น่าจะดีขึ้นไปตามลําดับนะครับหลายอย่างด้วยการที่เกี่ยวข้องจากมาตรการที่รัฐได้ดูแลไปไม่ว่าจะโครงการต่างๆลงไปซึ่งโครงการต่างๆนี้ก็มีผู้ที่สอเจตนาทุจรจิตอยู่หลายเรื่องด้วยกันผมได้ย้าไปในคอรมอไปแล้ว จะต้องตรวจสอบเอาคนเหล่านี้มาลงโทษให้ได้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่มีตัวเกี่ยวข้องนะครับทำให้โครงการต่างๆที่ที่ดีของเราเนี่ยเสียหายนะครับเราพยายามทําทุกอย่างให้คนประมาณ40บล้านคนไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนักนะครับแต่เราพยายามทําอย่างเต็มที่ในา,ารการเงินเราก็ออกเพิ่มเติมไปแล้วในการแบ่งเบาภาระหนี้สินของผู้ประกอบธุรกิจและประชาชนรายย่อยนะครับอันนี้ก็ขอให้ติดตามคําชี้แจงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ เศรษฐกิจต่างประเทศก็มีหลายประเทศที่ลดลงลดลงต่ําสุดในรอบหลายๆปีนะอันนี้ผมคงไม่พูดกล่าวถึงประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับสินค้าเกษตรที่ราคาเพิ่มขึ้นเด้แก่ข้าวเปลือกเจ้าหอมมาลีนาปีข้าวเปลือกเจ้าความชืน้น14-15%ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หัวมันจำมะสังสดพระปลามทลายน้ําหนักมากกว่า15ก,กิโลกรัมยางแผดดิบชั้น3และไก่รุ่นพันเนื้อนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นเป็นรลายเดือนหลายใจมากเลยก็ว่าไปนะครับก็หวังว่าคงจะมีเป็นผลดีกับเกษตรกร ผู้ประกอบการผู้ผลิตด้วยนะครับเรื่องต่อไปก็ขอขอบคุณประชาชนนะครับในการแจ้งเบาะแสให้กับรัฐบาลให้กับรัฐมนตรีนะครับก็หลายอย่างที่มีข้อมูลสําคัญนะครับซึ่งผมก็จะนําเข้าไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก้ปัญหาให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับอันนี้ขอบคุณประชาชนแท้จริงนั่นคือการใช้อํานาจ นะของประชาชนนะครับอำนาจในการผ่านและการแผ่นดินไปด้วยกันนะครับทุกคนเข้าถึงในเรื่องของกระบวนการร้องทุก,ก,ทกข์กล่าวโทษแจ้งความมันก็ทําทุกอย่างมันเร็วขึ้นมันจะครอบคลุมปัญหาทุกปัญหาได้ก็ขอให้เข้าช่องทางที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นบางทีส่วนใหญ่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทําอย่างไรก็ไปเข้าทางสื่อไปเข้าทางอะไรด้วยนะครับหลายอย่างมันต้องเข้ามาพิจารณาให้เหมาะสมนะครับว่าข้อที่จริงมันคืออะไรนะครับ ในเรื่องของราคาสินค้าผมก็ย,ย้ำไปแล้วว่าขอให้กระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่เข้าไปตรวจสอบการขึ้นราคาสินค้าโดยไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุผลที่เพียงพอนะอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะผิดในเรื่องของการขึ้นราคาสินค้าเพื่อจะหวังเงินในมาตรการคนละครึ่งแล้วก็มีอาจจะมีท้งข้าราชการหลายๆประเภทเนะ่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยตรงนี้ เห็นใจคนมีน้อยๆบ้างนะครับถึงแม้ว่าเขาจะยากละบาดในขึ้นทะเบียนวันนี้เราหาวิธีการในการแก้ปัญหาไปได้มากพอสมควรเข้าถึงคนที่มาไม่ได้จริงๆก็ไปที่บ้านนะหรือให้คนมาช่วยต่างๆเราเนี่ยปัญหาทุกปัญหาต้องแก้ไขต้องแก้ไขในสิ่งที่มันจําเป็นต้องทําทําไมถึงต้องทาอย่างนี้อย่างนั้นมันมีเหตุผลของมันแล้วเมื่อทําแล้วมันเกิดปัญหาก็ต้องแก้ไปให้เร็วที่สุดนะครับก็ขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทางกระทรวงการคลังและก็หน่วยงานในระดับพื้นที่กระทรวงมหาดไทยและก็ส่วนอื่นๆด้วยนะครับต้องมีการตรวจสอบติดตามประเมินผลนะอย,อย่าให้เกิดข้อบอกพร่องการทํางนานของเราต้องต้องตรวจสอบได้นะครับอีกเรื่องเรื่องในการใช้การประชาสัมพันธ์เนี่ยมีหลายช่องทางด้วยกันนะครับวันนี้นายกก็เพิ่มช่องทางอีกอันก็คือพอดแคสต์นะครับซึ่งจะออกนะในสัปดาห์ถ้ามัน ก็จะทุกสัปดาห์นะครับเพื่อทุกคนได้ทราบถึงความก้าวหน้าในการทํางานของรัฐบาลในภาพรวมนะครับสิ่งที่แพร่ไประยะแรกนะั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ไม่ว่าจะเป็นถนนเป็นสะพานเป็นไฟฟ้าเป็นต่างๆหรือการคมนาคมต่างๆนะครับวันหน้าเราก็จะเพิ่มเติมเรื่องน้ําเรื่องการดูแลผู้มีรายได้น้อยนะครับในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ก็กําลังสังเคราะห์ข้อมูลต่างี้มาเพราะเราทำมานานแล้วเพียงแต่ว่าต้องต้องสรุป ผลงานที่เป็นรูปธรรมให้มากที่สุดเกิดข้อเปรียบเทียบกันในช่วงที่ผ่านมามันก็มีความก้าวหน้าในแต่ละปีแต่ละปีไปตามลำดับนะครับครั้งที่แล้วใน,เป,น,นเป็นการทำเป็นการทําเพื่อนําข้อมูลเข้าไปในสภาในกายพิปรายเท่านั้นขอขอบคุณท่าการทุกส่วนประชาชนทุกส่วนที่ได้เข้าฟังและติดตามนะครับในส,นส่วนที่เป็นประโยชน์รัฐบาลก็นํนมาแก้ไขนะครับมารเป็นการในทุกมิตินะครับ เรื่องต่อไปก็เรื่องกเกษตร BCG วันนี้ก็ยกตัวอย่างง่ายๆกันแล้วกันนะครับในส่วนของวันนี้มีการพิจารณาเรื่อง,างการน้ำตานอ้อยและน้ำตาลเข้ามาเราต้องมาดูที่ว่ามันจะแก้ปัญหาในเรื่องของการเผาอ้อยได้อย่างไรเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลกากน้ำตาลใบอ้อยแบงต่างเดี๋ยวผมจะให้สมาชิกของศกได้ชี้แจงเป็นตัวอย่างขึ้นมาให้ก,กะนะรกาลชี้แจงมาว่ามันทาประโยชน์อะไรได้บ้างมันจะเพิ่มมูลค่าไาได้อย่างไรนะครับการเดียวกันแล้วก็ตอบสนองในเวลาของโลกด้วยโดยเฉพาะยิ่งในวันนี้ สถานการ์ต่างประเทศในเรื่องของอากาศเปลีป่ยนแปลงมีความน่าเป็ห่วงอยู่หลายอย่างด้วยกันหิมะละลายใะกระแสน้ำบุ่นกระแสน้ำเย็นนะในเรื่องของน้ำทะเลเข้ามาในประเทศไทยอย้ในฝั่งนะครับทุกประเทศเจอหมดนะครับเรื่องของน้ำประปาหรือน้ำที่กร่อยเนี่ยมันเนื่องจากน้ำทะเลหนุนเนื่องเข้ามาล้วน้าต้นทุนในการผลักดันระบบนิเวศเนี่ยมันมีน้อยนะครับจากสถานการณ์ฝนด้วยอะไรด้วย มันมาเป็นช่งชวงๆนะครับเพราะนั้นก็วันนี้รัฐบาลก็ได้ให้นโยบายไปแล้วว่าเราจำเป็นต้องจัดท้าประตูน้ำเพิ่มเติมในเส้นทางสายสำคัญนะครับเพราะเดิมมันอะไรจะมีน้อยเกินไปแล้วก็ชำรุดด้วยทำมานานและททำมาน้อยวันนี้เราจะเร่งรัดตรงนี้มาเพื่อจะเก็บปักน้ำไว้ได้และเพื่อจะระบายน้ำไว้ได้เมื่อมันมีปัญหานะครับอันนี้ก็ต้องใช้เวลาในการดำเนินการใช้งบประมาณจำนวนมากพอสมควรนะครับรัฐบาลไม่เคยหยุดยั้ยงในการแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับมายาวนาน นะเดี๋ยวสรุปตรงพอดแคสต์หรือสรุปโดยกระทรวงก็ยังมีการชี้แจงต่อไปนะครับให้เห็นทราบถึงความก้าวหน้านในทุกๆเรื่องทุกประเด็นนะครับมันสรุปทีเดียวไม่ได้หรอกนะวันนี้ก็ย้ําไปว่าทุกทุกวันก็มีการทางานของกระทรวงอยู่แล้วนะก็เล่าให้ประชาชนฟังว่าทําอะไรอยู่แล้วอะไรที่มันเสร็จแล้วอะไรที่กาลังจะทําอยู่อะไรคือปัญหาทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดการยอมรับเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับจาก รัฐบาลลงไปแล้วจากข้างล่างขึ้นมาถึงรัฐบาลเพื่อนําถูก,กันแก้ไาประชาชนอย่างเต็มรูปแบบนะครับเพื่อจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยของเราทําให้ประชาชนของเรามีรายได้ที่เพียงพอสามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับหลายอย่างต้องประกอบกันนะครับเรื่องที่สําคัญอ,อีกเรื่องนึงคือเรื่องโควิดวัคซีนโควิด19ของกราบเียอีกครั้งไม่ใช่วัคซีนของผมไม่ใช่ของนายกเป็นของประชาชนทั้งประเทศ นะเป็นการอนุมัติในคอรมอร่วมกันในการจัดหาวัคซีนซึ่งวันนี้ก็ได้มาสองยี่ห้อแล้วก็กำลังตามมานะครับหลายๆวัคซีนกาลังจะตามมาเพราะจําเป็นต้องให้เขามาขึ้นทะเบียนที่ออยอก่อนนะครับถ้าออยอแล้วเนี่ยการหลังจากนี้ไปแล้วก็จะมีการเพิ่มเติมฉีดโดยภาคโดยภาคเอกชนนําเข้ามาแล้วก็ฉีดเไว้เอกชนแลวก็ว่ากันไปนะครับรับาลไม่มีไม่ได้ไปปิดกั้นตรงนี้นะเพียงแต่ขอระยะแรกนี่ผ่านไปนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวก็เข้าไป ทุกคนก็สามารถเสนอเข้าไปขอรับรองจากออยไดกก้ก็จะฉีดเพิ่มเติมมาดีซะอีกนะที่เรามีวัคซีนมากกว่าจำนวน65้าแล้วโดนสิ่เ,เตรียมการไว้ในปัจจุบันนะครับหลายบริษัทเสนอเข้ามาแล้วนะครับแต่ยังสมงวอกสารมารไม่ครบไม่ว่าจะยี่ห้อใดก็ตามพร้อมกันนั้นเราก็ได้ติดตามสถานการณ์ความคืบหน้านาที่เกิดขึ้นในการใช้ในต่างประเทศด้วยนะครับผมคิดว่าวัคซีนนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้การท่องเที่ยวหรือการประกอบการธุรกิจมันดีขึ้นนะมันจะมีเรื่องการการฉีดวัคซีน ถ้าฉีดพึ่งแล้วมีใบรับรองแล้วเข้ามาในประเทศก็อาจจะไม่จำเป็นต้องกักตัวนะเพียงแต่ต้องติดตามว่าไปที่ไหนอะไรไงเพื่อมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นรัฐบาลต้องคิดอย่างรอบคอบนะครับเรื่องต่อไปเรื่องการแก้ปัญหาพิพาทอันนี้จากพีพีทีวีนะครับเจ้าหน้าที่กับชาวเหลียงบางชาวเหลียงบางกลอยนะครับท่านก็เป็นห่วงเรื่องปัญหาชาติพันธุ์เราเป็นห่วงมาโดยตลอดทุกรัฐบาลก็เป็นห่วงเรื่องนี้มานะครับก็ดูแลอย่างเต็มที่วันนี้ยืนยันว่าจะไม่มีความแรงเกิดขึ้นเหมือนในอดีตนะครับ จะว่าโดยกฎหมายด้วยพยานหลักฐานข้อแท้จริงและจะดูแลชาวบางกลอยที่มีที่อาศัยที่ทากินให้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเราก็ย้ายออกมาตั้งหลายปีมาแล้วนะในหลายพื้นที่ด้วยกันทั้งก่อนหน้านั้นแล้วก็ระยะเวลาที่ผ่านผ่านมาก็จะต้องดูแลทุกจุดนะแต่การที่จะไปสร้างข้อแยง้งซึ่งกันและกันโดยม้างมุ่งหวังผลประโยชน์อย่างอื่นผมว่าไม่ไม่เหมาะไม่ไม่สมควรนะครับ ก็ทํำยังไงเ,เราจะแก้ปัญหาในสิ่งที่เราแก้ไปแล้วครั้งที่หนึ่งมันก็เกิดปัญหาซ้อนขึ้นมาอีกทีนึ่งนะเราก็ต้องแก้ปัญหาตรงนี้ไปด้วยนะครับและทํำยังไงไม่ให้เกิดอีกนะหลายๆประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเอกสารที่ดินทํากินซ้อนทับกันอะไรกันก็แก้ทุกอันนะครับแล้วก็ไม่ต้องการให้เกิดความแรงเกิดขึ้นเพราะรู้รู้ว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็มีรายได้น้อยอยู่แล้วนะ แล้วมันเรื่องของการที่มันเดินหน้ามันเกิดขึ้นมานานแล้วก็ต้องค่อยแก้ไปด้วยวิธีการที่เหมาะสมแต่ผมยืนยันว่าจะทําให้เกิดผลประโยชน์ผลกระทบกับชนน้อยที่สุดนะครับเรื่องต่อไปเรื่องไทยพีบีเอสอีกนะครับถามมาเรื่องพักรุนมาพูดคุยถามนายยกถามพรนธุวิกฤตผมไม่ตอบตรงนี้นะเพราะไม่มันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองนะหัวหน้าพักแต่ละพักก็ไปว่ากันนะครับ ผมห่วงปัญหาขัดแย้งภายในพรรคผมห่วงปัญหาขัดแย้งของรัฐบาลภายในคอรมองของผมฉะนั้นเรื่องอื่นเป็นเรื่องของพรรคการเมืองก็ไปหางกันไปนะครับแต่ผมยืนยันว่าทุกพรรคการเมืองพรรครุนมาก,ก็ยังร่วมมือกับรัฐบาลดีอยู่ร่วมมือกับผมดีอยู่ทุกพรรคนะครับทั้งพรรคใหญ่พรรคเล็กขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้าใจเรื่องสถานการณ์ในเมียนมาวันนี้มีความเข้มข้นมากกว่าเดิมนะครับเพราะเราก็พึงต้องการให้มีการหลบหนีเข้ามาในประเทศไทยหรือข้ามแดนเรากลับไปที่โน่น เราวันนี้เราเพิ่มปในการอย่างเข้มงวดตามแนวชายแดนพื้นที่ตอนในของเราและประสานกับรัฐบาลเมียนมาในปัจจุบันนะครับในการจัดกาลังมามาตรวจสอบกวดขันเฝ้าระวังในชายแดนที่ตรงข้ามกับเราด้วยนะครับโดยเฉพาะช่องทางที่มักจะถูกลักลอบเข้าไปเสมอมานะครับบางพื้นที่มันเป็นพื้นที่ที่มีน้ํานิดหน่อยกั้นอยู่ทั่นเองนะลุยข้ามไปน้ําตรงไหนก็ได้นะอันนี้ก็ต้องไปจัด มาตรก,การเพิ่มเติมมาแล้วก็ประสานฝ่ายเมียนมาให้ดูแลตรงนี้ด้วยนะครับเรื่องการข้ามแอบข้ามไปเล่นการพน,นันบ้างอะไรบ้างทํานองนี้นะแล้วเรื่องของการลักลอบแรงงานที่ผิดกฎหมายผมยืนยันนะครับไม่สมรู้คการการะทำผิดกฎหมายได้ทั้งสิน้นไทยพีถามมาเรื่องอะไรผลการเลือกตั้งส่งผลให้มีการพิจารายกเลิกสิทธิทบัตร มันเกี่ยวข้องอะไรผมไม่รู้เลือกตั้งอะไรยังไม่รู้เลยเนะี่ยคำถามอม,ามนกูนาไปปรับปรุงมาทัาไหม่นะไม่มีอะไรที่มันจะตอบได้เลยถามมาเนี่ยเรื่องอุตสาหกรรมที่จะนะเนี่ยมันเป็นเรื่องของโครงการที่เราจัดตั้งขึ้นมานะมันมีหลายโครงการด้วยกันในหลายพื้นที่เดียกันตามนโยบายของเราที่จะแก้ปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ภาคใต้ของเราในสามจังหวัดและสี่อำเภอของสงขลา โครงการจะเป็นโครงการหนึ่งในโครงการเหล่านั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องไปทบทวนดูวันนี้ไม่ใช่ว่าจะยุติหรือไม่ยุตินะวันนี้ก็ได้แต่งตั้งกรรมาการคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีเมืองต้นโครงการเมืองต้นแบบของอเภิชนะจอดสงขลาไปแล้วนะครับก็ต้องหาวิธีการเมืองการว่าจะทํำยังไงให้มันเกิดขึ้นได้เพราะผลประโยชน์มันเกิดกับประชาชนเพราะนั้นใครจะได้ประโยชน์ใครจะเสียประโยชน์ใครจะทุจริตไปว่ากันมาตามกระบวนการนะครับ เรื่องขับเพ้าผมไม่มีเวลาขนาดนั้นนลนะวันนี้ผมก็ให้หน่วยงานที่อยู่ข้องเขาได้ติดตามนะความเคลื่อนไหวในล่านั้นติดตามตามกฎหมายนะในเมื่อท่านฟังได้ผมก็ให้ได้จากการที่มีถูกเกี่ยวข้องเขาฟังได้เป็นกันนะเพื่อจะได้ชี้แจงให้ถูกต้องในกรณีที่มีการบิดเบือนนะครับอันนี้ก็สุดแล้วแต่ประชาชนจะว่าไงนะครับใครจะเข้ามาพูดก็แล้วแต่นะผมถือว่าวันนี้มันก็เป็นเรื่องของลูก ใบใหม่หมโลกยุคใหม่เพราะฉะนั้นเราต้องดูที่ว่าอะไรที่จะทาให้บ้านเมืองสงบสุขมีเสรีภาพนะไม่งั้นทุกอย่างก็วุ่นวายไปหมดอะสับสนโนรมานไปหมดประชาชนก็เสียขวัญนะต้องนึกถึงประชาชนเขาบ้างนะเขาจะเสียประโยชน์อย่างไรในการกระทาที่มันไม่ถูกร้องของท่านน,น,นั่นคือเสรีภาพที่เสรีภาพของประชาชนโดยทั่วไปตามรัฐธรรมนูญที่เป็นของปวงชนชาวไทย ไม่ใช่ของประชาชนบวงชนคือคนทั้งหมดของประเทศเป็นผู้รับประโยชน์จากรัฐมนุนฉบับนี้นะครับเรื่องวัคซีนพูดไปแล้วเนช่องเจ็ดเนี่ยกะพีจะฉีดคนแรกหรือเปล่าคนที่สองหรือคนที่สามหรือฉีดอะไรกะพีทางนั้นน่ะคําถามแบบนี้ผมว่ามันเป็นกะพีสิ่งที่เราได้ยินดีรู้กันคือเรามีวัคซีนให้ทำฉีดแล้วการจะฉีดให้ใครเป็นเรื่องของคณะกรรมการพิจารณาขึ้นมา แล้วขึ้นอยู่กับการสมัครใจของใครเป็นผู้ฉีดก็ทานั้นเองนะประชาชนทุกคนก็มีส่วนร่วมแล้วก็เปิดช่องทางให้แล้วใครประสงค์จะฉีดสมัครใจก็ส่งรชื่อขึ้นมาที่กระทรวงสาธารณสุขก็เปิดช่องทางตรงนี้ไปอยู่แล้วเท่าที่ทราบ่ส่วนหนึ่งก็อยากจะฉีดไว้ใจส่วนหนึ่งก็ลังเลอยู่ส่วนหนึ่งก็ไม่ฉีดนะรอดูสถานการณ์ไปก่อนก็เป็นเรื่องของความสมัครใจแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือรัฐบาลก็ต้องเตรียมวัคซีนให้ให้พร้อมสำหรับคนทั้งประเทศโดยทยอยรับมาทยอย จัดหาอย่างอื่นมาทั้งในภาครัฐและภาคเอกชนต่อไปด้วยนะครับผมไม่ได้ปิดกัน้นใครแต่แรกก็จําเป็นต้องฟังข้อสังเกตหรือข้อมูลมาจากกระทรวงทรัสุขด้วยถึงความปลอดภัยถึงในหลักการในเรื่องของการขึ้นทะเบียนต่างๆเหล่านี้นะครับก็ฝากภาคเอกชนด้วยนะครับใครที่จะจะนำเข้าอะไรเข้าก็ขออนุญาตให้มันถูกต้องขึ้นทะเบียนให้มันถูกต้องตามระเบียบต่างๆทั้งหมดนะครับ เรื่องสาร,รายาผมไม่ตอบเป็นเรื่องของสาร,รายาเป็นเรื่องของสารผมบอกอกี่ครั้งแล้วเขาจะตัดถินยังไงก็เรื่องของท่านเป็นองค์กรอิสระนะครับรัฐบาลเป็นฝ่ายบริหารไปก้าวล่วงไม่ได้ทั้งสิ้นนะต่างฝ่ายต่างต้องไม่ก้าวล่วงซึ่งกันและกันนะครับเพราะนั้นต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองหน้าที่ของทุกคนคือทําให้ประเทศชาตินี้ปลอดภยัยสงบสุขมีเสถียรภาพเวลาความเชื่อมั่นจากต่างประเทศมีผลในเรื่องของการเศรษฐกิจการค้าการลงทุนทุกคนต้องช่วยกันทั้งหมดนะครับ เรื่องเราเรื่องรัฐมนตรีเรื่องต่างผมยังไม่มีไม่มีเป็นเรื่องของผมผมก็คิดมาตลอดถ้าผมจะทําอะไรตย่างต่างผมก็ไม่พูดก่อนอยู่แล้วนะผมจะดูติดตามผลงานมันมีหลายอย่างที่ต้องปฏิรูปกันทั้งหมดนะวันนี้ผมว่าค,ความขัดแยง้งบางทีมันเอาความขัดแย้งเก่าๆมานะผมไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกนะแต่ผมบอกว่ามันต้องควาพิสูจน์ชัดเจนอะไรที่มันถึงศาลก็ศาล อะไรที่ต้องประเมินโดยผมที่เป็นนายกรัฐมนตรีหัวหน้าบางก็ผมก็ประเมินถึงโมเองเพราะผมสั่งการเข้าไปหลายๆเรื่องนะครับทุกกระทรวงเลยแหละครับนะและทั้งหมดต้องไปสู่กลไกของในการบริหารของรัฐบาลพารครวมนะครับซึ่งทุกคนก็มีเจตนามมุ่งมั่นอันเดียวกันนะเพราะฉะนั้นคําถามที่มันเนกระพีขอให้ลดลดลงหน่อยก็แล้วกันกระพีรู้จักใช่ไหมที่มันเปลือกนอกของต้นไม้อะที่มันลุย่ยๆลงมาทุกวันแต่แก่นมาอยู่ตรงไหนถามตรงแก่นตรงนั้น แล้วก็อะไรที่มันจะสร้างความขัดแย้งโดยที่มันยังไม่ได้ข้อเท็จจริงผมว่าขยายความไปก็เท่านั้นนะมันอยู่ในกระบวนการตรวจสอบได้ทั้งหมดอยู่แล้วไม่ใช่ว่าจะต้องทันทีทันทีที่มันปัญหาประทับซอนกันหลายปัญหาด้วยกันอย่าทําให้เเมืองไม่สงบก็แล้วกันนะถ้าตราบใดที่ยังไม่ได้ข้อเท็จจริงนะต้องมีการตรวจสอบทุกเรื่องนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับสวัสดีครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากดิว18กันนะคะ